สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็อยู่ที่สุดารัตน์ฟาร์มหญ้ามูลาโต้สองและหญ้าอื่นๆ โอ้ลมเย็นเสยเสย น่าสิแรงไปโดนแท้น้อ พิกัดอยู่ไสพิกัดอ่าสุดารัตน์ฟาร์มก็อยู่ที่บ้านคอย ตำบลหนองหินอำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้คือ หน้าแปลงนี่เป็น เป็นหน้าว่านเลยค่ะ เออหมู่บ้านเขาได้ ให้ เขามาตัดใบเขา พอดีให้น้องทรายมาตัดใบเขาให้หรือทำสาวเขาให้ มื้อนี้ก็เลยคิดว่า เอางัวมาลามใส่ซะเลย <laughs> เอากินให้เต็มที่เด้อ พอดีเห็นหลายๆคนเพิ่นเฮ็ดอยู่มันหญ้าหลายโพดไหมพ่อแม่พี่น้อง หญ้าก็หลาย หญ้ากับข้าว มันสิหญ้าหลายกว่าข้าวพุ่นบ่ เบิ่งเด้ แปลงนี้นี่เป็นนาหว่าน มีพื้นที่ทั้งหมดสามไร่ค่ะสามไร่ มีพื้นที่ทั้งหมดสามไร่ เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นก็สิมาตัดอีกอยู่ เขาเอิ้นว่าทำสาวเขา เขาก็เลยเอา งัวนี่มาลามใส่ให้มันได้ กินอิ่มๆ แต่เปลี่ยนบรรยากาศ รสชาติของ หญ้า หญ้าธรรมชาติ งัวอยู่นี่อ้วนทุกโตค่ะพ่อแม่พี่น้อง อ้วนย้อนหญ้าเพราะว่าเขาก็ปลูกหญ้าหลายแต่ว่ามื้อนี้ เอามา กินนั่นหญ้าธรรมชาติเอามากิน <coughs> ข้าว ต้นข้าวต้นกล้า เป็นหน้าหว่านค่ะเขาเฮ็ดหน้าหว่าน มันแล้ง พอแล้งแล้วบาดนี้มันก็หญ้าก็ เกิดหัด เขาก็ตัดทุกปีนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องตัดใบข้าว ตัดทุกปีทุกปี ปีนี้ก็ เพิ่งให้เขามาตัดมื้อวานนี้ ก็เลยว่าเราเอางัวลงน้ำซะ จังให้เขามาตัด ตัดเพิ่มเติมอีก ตัดเล็มไปให้เรียบร้อย สนุกกินเด้อ เด็กๆเอ้ย ลองเฮ็ดเบิ่ง แต่บ่น่าสิเป็นหยังดอกเพราะว่าดินดินก็แน่นดีว่าพี่น้องดิน ดินแน่นเพราะว่ามันบ่ได้ขังน้ำ เบิ่งได้เป็นหยังเบิ่งหญ้าได้เป็นหยัง จักหญ้าจักข้าว นาเราใช้ปุ๋ย ขี้งัวตั่วค่ะเราบ่ได้ใช้ปุ๋ยอ่าเคมี เราใช้ปุ๋ยขี้งัว ข้าวก็มันสิบ่งามก็เพราะว่ามัน มันแล้งแหมค่ะแล้งหญ้าก็ ขึ้นฮัดขึ้นหยัง อ้าวมื้อนี้มีความสุขในการกินเด้อเด็กๆเอ้ย มีความสุขในการกิน กินให้อิ่ม อิ่มแล้วก็สิเอาเข้าคอกไว้ แล้วหมู่ที่ตัดไว้นั่นก็สิหอบไปให้ กินในคอกอีก โอ้อากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ดีคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าลมว้อยว้อยคือเป็นตาแล้งแท้ <laughs> อยู่นี่เรามีงัวหกโตวค่ะทั้งหมด ตัวนี้คลอดลูกแล้วนี่ลูกได้เดือนกว่าแล้วนี่ เพิ่นลูกเพิ่น เพิ่น อันนี้เพิ่นตัดมื้อวานนี่ค่ะ ตัดมื้อวานแล้วก็มื้อเช้านี่ก็ มีเพิ่นมาตัด ขอตัดไปให้งัวเพิ่นอีกหน่อยหนึ่ง นี่ประมาณฮอดวันเสาร์นี่ก็คงจะตัดเรียบคงสิเกลี้ยงเพราะฉะนั้นให้สูฟ้าวกินเด้อเด็กๆ อ่ะเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศ รสชาติ หญ้า หญ้าธรรมชาติ พร้อมด้วยต้นข้าว ตัวนี้ก็ท้องกับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกค่ะ สามเดือนกว่าแล้วล่ะ นั่นก็ท้องแปดเดือนค่ะชื่อว่ามีนา มีชื่อสูโตค่ะอันนี้ก็แม่แต้ม ชื่อว่าแม่แต้ม จักหญ้าหยังเป็นหญ้าหยังปนเปกันไปหมด เทิงต้นข้าว แปลงนี้ ละที่หญ้าหลายที่สุดนะหญ้ากับข้าวคือสิได้ตัดแค่แปลงเดียว แปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามไร่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณ ผู้สื่อติดตามช่องเล็กๆของเฮา ขอให้ปลอดภัยห่างไกลจากโรคโควิด มีความสุข สวัสดีค่ะ